สวัสดีครับวัยรุ่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่อยเปื่อยของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวสามเหลี่ยมดำจีนนะครับที่ไม่ได้มีแค่ดำมืด แต่โคตรจะซับซ้อนและรายละเอียดเยอะจนคุณต้องร้องขอชีวิต เราจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมพื้นที่รอยต่อไทยลาวพม่าจึงกลายเป็นอาณาจักรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าสามเหลี่ยมทองคำมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมจะบอกว่าไอ้คำว่าทองคำเนี่ยมันเป็นแค่ฉากหน้านะครับที่สวยงามเท่านั้น แต่เบื้องหลังของมันคือสามเหลี่ยมดำที่เต็มไปด้วยฝิ่นเฮโรอีนยาบ้าคาสิโนและล่าสุดคือศูนย์สแกมเมอร์ที่หลอกเงินคนไปจนหมดตัวและหัวใจสำคัญที่ทำให้พื้นที่นี้มัน dark ได้ขนาดนี้ก็คืออิทธิพลของจีนครับไม่ใช่แค่มาเฟียจีนแต่เป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับประวัติศาสตร์การเมืองโลกสงครามเย็นและการต่อสู้เพื่ออยู่รอดของคนกลุ่มหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันตั้งแต่รากเหง้าของปัญหาที่เริ่มต้นจากกองพล 93 จนมาถึงมาเฟียยุคดิจิทัล ที่รวยกว่าบริษัทมหาชนบางแห่งเตรียมกาแฟเตรียมขนมให้พร้อมนะครับเพราะนี่คือการเดินทางที่ยาวนานที่สุดหรือเปล่าที่ทำให้คุณมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับถ้าจะเล่าเรื่องของสามเหลี่ยมดำจีนเราต้องย้อนไปไกลกว่ายุคของขุลส่าเลยนะครับเราต้องย้อนไปถึงสงครามกลางเมืองของจีน China Civil War ในปี 1949 ตอนนั้นพรรคคอมมิวนิสต์จีนของเหมาเจ๋อตุงกำลังไล่ต้อนพรรคก๊กมินตั๋งของเจียงไคเชกจนต้องหนีไปตั้งรัฐบาลที่เกาะไต้หวัน แต่มีกองกำลังส่วนหนึ่งของก๊กมินตั๋งนะครับที่หนีไม่ทัน หรืออาจจะไม่อยากหนีไปไต้หวันพวกเขาคือกองพล 93 และกองพล 26 ที่นำโดยนายพลต้วนชีเหวินและนายพลหลี่เหวินหวน พวกเขาหนีข้ามพรมแดนจากมณฑลยูนานนะครับเข้ามารัฐฉานของพม่า และบางส่วนก็เข้ามาตั้งรกรากในภาคเหนือของไทยเช่นที่ดอยแม่สลองทหารที่หนีตายมากว่า 20,000 กว่านายนะครับเขาจะเอาอะไรกินนะครับจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาวุธเพื่อรอวันกู้ชาติกลับไปสู้กับคอมมิวนิสต์และในยุคนั้นนะครับฝิ่นคือพืชเศรษฐกิจที่ทำเงินได้สูงสุดในพื้นที่ห่างไกล พวกเขาเริ่มการคุ้มกันขบวนการคาราวานฝิ่นของชาวบ้านและค่อยๆผูกขาดการค้าฝิ่นทั้งหมดในรัฐฉานกองพล 93 นี่แหละครับคือผู้บุกเบิกที่เปลี่ยนแปลงจากทหารกู้ชาติมาเป็นผู้ประกอบการด้านยาเสพติดพวกเขาไม่ได้มาแค่ตัวเปล่านะครับแต่มาพร้อมกับความรู้ด้านการจัดการและเครือข่ายจีนที่แข็งแกร่งและที่พีคกว่านั้นคือสหรัฐอเมริกาในยุคสงครามเย็นก็ให้การสนับสนุนกองพลที่ 93 อย่างลับๆนะครับเพราะอะไรนั่นแหละครับเพราะต้องการให้กองพลเหล่านี้เป็นกันชนคอยก่อกวนพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่อยู่ติดกับชายแดนสรุปง่ายๆนะครับคือ CIA ให้เงินให้ปืนเพื่อให้กองพล 93 ไปสู้กับคอมมิวนิสต์แต่กองพล 93 เอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็เอาจากฝิ่นนี่ไงล่ะครับมันคือวงจรอุบาทที่มีมหาอำนาจหนุนหลังนะครับนี่คือรากฐานที่มั่นคงของสามเหลี่ยมดำที่ถูกสร้างขึ้นโดยทหารจีนที่ถูกทอดทิ้งและได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจโลกเมื่อรากฐานถูกวางไว้แล้วก็ถึงเวลาที่ราชาจะปรากฏตัวครับในยุค 60 ถึง 80 สามเหลี่ยมทองคำมีราชาฝิ่นที่โดดเด่นอยู่ 2 คนครับที่เป็นเหมือนยินหยางในวงการยาเสพติดเลยนะครับคนแรกก็คือโหลชิงฮันเป็นชาวโกกั้งซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์จีนอาศัยอยู่ในรัฐฉานเขาเริ่มต้นจากการเป็นหัวหน้ากองกำลังท้องถิ่นที่รัฐบาลพม่าให้การสนับสนุนนะครับเพื่อต่อสู้กับกลุ่มกบฏต่างๆรัฐบาลพม่าในยุคนั้นฉลาดมากครับพวกเขาบอกว่าพวกคุณจะทำอะไรก็ทำไปแต่อย่ามาก่อกวนเราแล้วก็ให้โลชิงฮันมีอำนาจในการคุ้มกันขบวนคาราวานฝิ่นอย่างเป็นทางการนี่มันคือสัมปทานยาเสพติดที่ถูกกฎหมายเลยนะครับโลชิงฮันไม่ได้แค่ขายฝิ่นนะครับแต่เขาคือคนแรกๆที่แปรรูปฝิ่นมาเป็นเฮโรอีนในโรงงานลับๆในป่าทำให้สินค้ามีมูลค่าสูงขึ้นเป็นหลายเท่าตัวแต่จุดจบของเขาในยุคแรกก็คือการถูกจับกุมในปี 2516 แต่ชีวิตของเขามันกว่านั้นครับ เขาถูกปล่อยตัวเพื่อแลกกับตัวประกันชาวรัสเซีย และหลังจากนั้นเขาก็กลับมาเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลอย่างมากในพม่า โลซิงฮันคือตัวอย่างที่ชัดเจนของมาเฟียที่ฟอกตัวสำเร็จ และกลายเป็นทุนจีนเทารุ่นแรกที่มีสายสัมพันธ์กับรัฐบาล เรามาถึงคนที่ดังที่สุดในยุคนี้นะครับก็คือ Khun Sa นะครับ หรือชื่อจริงชื่อจางฉีฟู Khun Sa นี่นะครับเป็นลูกครึ่งจีนไทยใหญ่เขาไม่ได้มี backup จากรัฐบาลพม่านะครับเหมือนโลซิงฮัน แต่เขามีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดและมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า Khun Sa ไม่ได้อยากเป็นแค่พ่อค้ายาแต่เขาอยากเป็นประธานาธิบดีครับ เขาตั้งกองทัพมงไตและประกาศตั้งรัฐฉานอิสระ โดยมีเมืองหอมอื่นเป็นเมืองหลวง เขาไม่ได้แค่ขายเฮโรอีนครับ แต่เขาควบคุมทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูก การแปรรูป การขนส่งไปจนถึงการส่งออก เฮโรอีนที่ผลิตจากโรงงานของเขาถูกเรียกว่าเฮโรอีนเบอร์4ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมที่ตลาดโลกต้องการเลยนะครับ Khun Sa กลายเป็นบุคคลที่สหรัฐต้องการตัวมากที่สุด และตั้งค่าหัวไว้สูงลิ่ว แต่เขายังคงลอยนวลอยู่ในอาณาจักรของเขาอย่างสบายดาก เพราะกองทัพของเขาแข็งแกร่งเกินกว่าที่พม่าจะปราบได้ง่ายๆเลยนะครับ สุดท้ายในปี 2539 Khun Sa ก็ตัดสินใจวางมือนะครับ โดยยอมจำนนต่อรัฐบาลพม่าและกับการที่เขาและลูกน้องจะไม่ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในต่างประเทศ การวางมือของ Khun Sa เป็นอะไรที่โคตรจะ win-win สำหรับเขาครับ เขาได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสบายในย่างกุ้งพร้อมกับทรัพย์สินมหาศาลที่ฟอกไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนรัฐบาลพม่าก็ได้หน้าว่าปราบปรามฝิ่นได้ แต่ใครได้ประโยชน์ที่สุดล่ะครับ ก็คือมาเฟียจีนรุ่นใหม่นี่นะครับที่กำลังรอเสียบแทน การจากไปของ Khun Sa คือการสิ้นสุดของยุคทองคำครับที่ใช้ฝิ่นเป็นหลัก และการเปิดประตูต้อนรับสู่ยุคดำมืด ที่ใช้สารเคมีและเงินทุนจากจีนอย่างเต็มรูปแบบ จากที่ฟังมาแล้วเราได้เห็นแล้วว่ารากเหง้าของปัญหามาจากไหนนะครับ และราชาฝิ่นยุคเก่าอย่าง Khun Sa จบลงอย่างไร จากนี้ไปเราจะเข้าสู่ยุคที่เปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดของยุคยาเสพติดที่เปลี่ยนจากพืชเป็นสารเคมีนะครับ และยุคที่พี่จีนของเราตัดสินใจลงมาเล่นเองแบบเต็มตัว เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือเรื่องราวของโจรสลัดแม่น้ำโขงที่ทำให้มังกรต้องตื่น หลังจากการวางมือของ Khun Sa นะครับในปี 2539 พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำก็ไม่ได้สงบลงนะครับ มันเหมือนกับว่าบัลลังก์ว่างและมีคนอยากขึ้นครองบัลลังก์เยอะแยะไปหมด แต่คนที่โดดเด่นที่สุดในยุคนั้นก็คือหน่อคำ หน่อคำนี่นะครับ เดิมทีเป็นลูกน้องเก่าของ Khun Sa นี่แหละครับ แต่พอเจ้านายวางมือเขาก็ออกมาตั้งตัวเป็นใหญ่ เขาไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเลยนะครับ หรือการกู้ชาติอะไรทั้งนั้น เขาอยากเป็นโจรสลัดนะครับ หน่อคำนี่แหละครับคือแจ็คสเปโร่แห่งแม่น้ำโขงเลยนะครับ แต่แทนที่จะปล้นทองคำเขากลับปล้นยาเสพติดเขาควบคุมเส้นทางแม่น้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านพม่าและลาว โดยตั้งด่านเก็บค่าคุ้มครองจากเรือสินค้าทุกลำที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ใครไม่จ่ายโดนปล้น ใครขัดขืนก็โดนฆ่า เขาเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าในแถบนั้นมากเลยนะครับ แต่จุดที่ทำให้หน่อคำกลายเป็นคนดังระดับโลก และเป็นจุดเปลี่ยนของสามเหลี่ยมดำจีน คือเหตุการณ์ในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2554 นะครับ วันนั้นเรือสินค้าจีน2ลำคือหัวผิง และอยู่ซิง8ถูกโจมตีในเขตพม่าลูกเรือจีน 13 คนถูกคิวอย่างโหดเหี้ยม ศพถูกพบในแม่น้ำโขงบางศพถูกมัดมือบางศพถูกปิดตานะครับ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่คือศักดิ์ศรีของชาติครับ เรือสินค้าจีนถูกโจมตีในน่านน้ำสากล และลูกเรือจีนถูกฆ่าอย่างเลือดเย็น รัฐบาลจีนประกาศกร้าวว่าจะตามล่าคนร้ายมาลงโทษให้ได้ การสืบสวนพบว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือหน่อคำครับและแก๊งของเขา ซึ่งเขาทำไปเพราะไม่พอใจเรือสินค้าจีนบางลำไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครองนั่นเองรัฐบาลจีนไม่รอช้าครับพวกเขาประกาศใช้การปฏิบัติการร่วมปราบปรามกับไทยลาวและพม่าเพื่อรักษาความปลอดภัยในแม่น้ำโขงแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือจีนส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตัวเองเข้ามาในพื้นที่โดยที่หลิวยูจินซึ่งเป็นผู้บัญชาการระดับสูงของกระทรวงความมั่นคงสาธารณะจีน จีนไม่ได้ไม่แค่ตำรวจธรรมดานะครับพวกเขามาพร้อมกับอำนาจเต็มและเงินทุนมหาศาลเพื่อตามล่าหน่อคำมันเหมือนกับหนังแอคชั่นฮอลลีวูดที่จีนสร้างเองเลยนะครับและในที่สุดนะครับหน่อคำก็ถูกจับกุมที่ลาวและถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนในปี 2556 นะครับหน่อคำและลูกน้องคนสำคัญอีก 3 คนถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษที่เมืองคุนหมิงมณฑลยูนานการประหารชีวิตครั้งนี้ถูกถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ของจีนนะครับนี่คือการประกาศศักดาของพี่จีนนะครับบอกให้โลกรู้ว่าใครก็ตามที่แตะต้องคนจีนจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตและนี่คือจุดที่สามเหลี่ยมดำจีนเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับเพราะหลังจากนี้จีนจะเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่นี้อย่างเบ็ดเสร็จทางด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจเลยนะครับเมื่อความมั่นคงกลับมาภายใต้การดูแลของจีนก็ถึงเวลานักธุรกิจที่จะเข้ามาสร้างอาณาจักรและนี่คือการปรากฏตัวของจ้าวเหว่ย จ้าวเหว่ยนี่นะครับเป็นนักธุรกิจชาวจีนที่ไม่ได้มาแค่ในคราบมาเฟียแบบเก่าแต่มาในคราบของนักลงทุนใจบุญนะครับเขาเริ่มต้นจากการทำธุรกิจค้าไม้ในพม่าและลาวแต่สายตาของเขามองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือคาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษในปี 2550 นะครับจ้าวเหว่ยได้รับสัมปทานเช่าพื้นที่กว่า 62,500 ไร่เป็นเวลา 50 ปีจากรัฐบาลลาวนะครับเพื่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่เมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาว 62,500 ไร่นี่มันใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับมันไม่ใช่แค่การเช่าที่ดินธรรมดานะครับแต่มันคือการสร้างประเทศย่อยๆที่มีกฎหมายของตัวเองหัวใจหลักของเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนะครับคือคิงโรมันคาสิโนที่นี่คือศูนย์กลางของกิจกรรมที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายธุรกิจที่ถูกกฎหมายก็คือโรงแรมหรูสนามบินสวนสนุกและร้านค้าปลอดภาษีธุรกิจผิดกฎหมายนั่นแหละครับหนึ่งคือการฟอกเงินเงินสกปรกจากทั่วโลกโดยเฉพาะจากแก๊งค้ายาเสพติดและแก๊งอาชญากรรมจีนจะถูกนำมาฟอกผ่านคาสิโนแห่งนี้ 2. การค้ามนุษย์มีรายงานว่ามีการค้ามนุษย์เพื่อนำมาทำงานในคาสิโนและธุรกิจบริการอื่นๆ 3. การค้าสัตว์ป่ามีการเปิดร้านอาหารที่ขายเนื้อสัตว์ป่าหายากเช่นเสือหมีและสัตว์ป่าอื่นๆเพื่อเอาใจลูกค้ากระเป๋าหนักชาวจีนและในปี 2561 นะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาได้ขึ้นบัญชีดำจ้าวเหว่ยและบริษัทในเครือของเขาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์และการฟอกเงินสหรัฐบอกว่าจ้าวเหว่ยเป็นมาเฟียแต่รัฐบาลลาวบอกว่าจ้าวเหว่ยเป็นนักลงทุนผู้สร้างเกียรติที่ช่วยพัฒนาประเทศนี่แหละครับคือความเทาที่แท้ทรูของสามเหลี่ยมดำจีนจ้าวเหว่ยได้สร้างโมเดลที่มาเฟียจีนรุ่นใหม่ใช้ในการสร้างอาณาจักรของตัวเองนั่นคือการใช้เงินทุนและเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นเกราะกำบังในการทำธุรกิจผิดกฎหมายนะครับและสุดท้ายนะครับเราได้เห็นการเข้ามาของพี่จีนผ่านคดีแม่น้ำโขงอาณาจักรคาสิโนของจ้าวเหว่ยแล้วนะครับเราจะมาดูมาเฟียยุคใหม่ที่โคตรจะไฮเทคและโคตรจะรวยนั่นคือเอลชาโปแห่งเอเชียและการปรับตัวครั้งใหญ่ของอาชญากรรมข้ามชาติจากยาเสพติดสู่การหลอกลวงทางดิจิทัลเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะนี่คือเรื่องราวที่ใกล้ตัวของคุณที่สุดถ้าขุลส่าคือราชาแห่งฝิ่นจ้าวเหว่ยคือราชาแห่งคาสิโน คนนี้คือราชาเมทแอมเฟตามีน ตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียว เขาคือเจ๋อชือล็อค หรือที่สื่อตะวันตกให้ฉายาว่าเอลชาโปแห่งเอเชีย ชือล็อกเป็นชาวจีนที่เกิดในกวางตุ้งนะครับ และเติบโตในวงการมาเฟียฮ่องกง เขาเป็นหัวหน้าของเครือข่ายอาชญากรรมที่ชื่อว่าซ้ามก๊อหรือที่แปลว่าพี่สามนั่นแหละครับ แก๊งนี้นะครับไม่ได้มาเพื่อขายยาแบบบ้านๆนะครับ พวกเขาคือบริษัทสตาร์ทอัพด้านยาเสพติดที่โคตรจะ disruptive พวกเขาเปลี่ยนจากเฮโรอีนที่จะต้องปลูกฝิ่นและใช้เวลานานมาเป็นเมทแอมเฟตามีน หรือยาไอและยาบ้าที่ผลิตได้ง่ายกว่าเร็วกว่า และทำกำไรได้มหาศาลกว่า พวกเขาใช้พื้นที่ในรัฐฉานนะครับของพม่าที่อยู่ใต้การควบคุมของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ เช่นว้าแดงนั่นแหละครับ ในการตั้งโรงงานเคมีขนาดใหญ่ ซ้ำก็ผลิตยาบ้าออกมาเป็นตันๆ คิดเป็นมูลค่าตลาดสูงถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี พวกเขาควบคุมตลาดเมทแอมเฟตามีนในเอเชียแปซิฟิกได้ถึง 40-70%เลยนะครับ สิ่งที่ทำให้ซ้ำกอนะครับน่ากลัวกว่ามาเฟียยุคเก่าก็คือระบบโลจิสติก และการฟอกเงินที่ซับซ้อนและทันสมัยนะครับ พวกเขาใช้เครือข่ายธุรกิจที่ถูกกฎหมายบังหน้าทั้งคาสิโนโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ และบริษัทนำเข้าส่งออกยาเสพติดที่ถูกซ่อนไว้ในสินค้าที่ถูกกฎหมาย และถูกส่งออกไปยังตลาดหลักอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ลองนึกภาพตามนะครับ คุณสั่งสินค้าออนไลน์จากจีนแต่สิ่งที่มาถึงปลายทางอาจไม่ใช่แค่ของเล่นนะครับ แต่เป็นยาไอมูลค่าหลายล้านนี่มันธุรกิจข้ามชาติที่โคตรจะไร้รอยต่อ เจ๋อชือล็อคถูกจับกุมในที่สนามบินเนเธอร์แลนด์นะครับในปี 2564 หลังจากการหลบหนีมานานหลายปี แต่การจับกุมเขาไม่ได้หมายความว่าซ้ำก๊อจะล่มสลายนะครับ เพราะเครือข่ายนี้มันใหญ่กว่าเกินกว่าที่จะพังด้วยการจับกุมคนคนเดียว และนี่คือวิวัฒนาการล่าสุดของสามเหลี่ยมดำจีนที่เปลี่ยนจากการทำลายร่างกายเป็นการทำลายบัญชีธนาคารของคุณนะครับ หลังจากปี 2563 นะครับที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 ธุรกิจคาสิโนและการท่องเที่ยวในสามเหลี่ยมทองคำซบเซาลงอย่างหนักนะครับ มาเฟียก็ต้องปรับตัวครับ จะให้มานั่งรอเงินจากคาสิโนที่ไม่มีคนเข้าคงไม่ไหว พวกเขาก็เลยหันมาทำธุรกิจที่ไม่ต้องเดินทางนะครับและทำกำไรได้เร็วนั่นคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละครับ และศูนย์สแกมเมอร์นั่นเอง พื้นที่อย่างคิงโรมันในลาวชเวโกโก และเมียวดีในพม่ากลายเป็นที่ตั้งของเมืองอาชญากรรมทางดิจิทัล ที่ถูกควบคุมโดยทุนจีนเทานั่นเอง ศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้ไม่ได้มีแค่คนจีนนะครับ พวกเขาหลอกลวงคนจากทั่วโลก ทั้งไทยเวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซีย และแม้แต่คนจีนด้วยกันเอง ให้มาทำงานเป็นทาสยุคใหม่ คนเหล่านี้ถูกหลอกมาด้วยคำโฆษณาว่างานดีเงินเดือนดีทำงานสบายในต่างประเทศ แต่เมื่อมาถึงพวกเขาก็ถูกยึดพาสปอร์ตถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่นใครไม่ทำตามหรือทำยอดไม่ได้ก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ถูกขายต่อไปยังศูนย์อื่นหรือถูกเรียกค่าไถ่นั่นเอง นี่มันคือนรกบนดินที่ถูกสร้างขึ้นด้วยทุนจีนชัดๆนะครับ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่พวกเขาไม่ได้ขายแค่ยาเสพติด แต่พวกเขาขายความหวังความกลัวของผู้คน รูปแบบการหลอกลวงก็มีหลากหลายทั้งหลอกให้รักและหลอกเงิน หลอกให้ลงทุนในคริปโตปลอมและแน่นอนครับคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาบอกว่าคุณมีพัสดุผิดกฎหมายนั่นเอง สามเหลี่ยมดำจีนในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่พื้นที่ทางภูมิศาสตร์อีกต่อไปนะครับ มันคือเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของรัฐบาลท้องถิ่น และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีตราบใดที่ยังมีช่องโหว่ทางกฎหมายตราบใดที่ยังมีเงินทุนเทาจีน ที่พร้อมจะลงทุนในธุรกิจสีเทาตราบใดที่ยังมีความโลภและความไม่รู้ สามเหลี่ยมดำจีนก็ยังคงอยู่และวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในเรื่องราวของสามเหลี่ยมดำจีนของเรา และหวังว่าคุณจะได้เห็นภาพรวมของสามเหลี่ยมดำจีนที่ชัดเจนขึ้นนะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากรวยทางลัดอย่าไปยุ่งกับสามเหลี่ยมดำจีนเลยนะครับเพราะทางลัดเดียวที่คุณจะได้เจอก็คือทางลัดสู่คุก หรือทางลัดสู่ทาสดิจิทัล ทางที่ดีที่สุดคือการทำงานสุจริตอย่าเชื่อคนแปลกหน้าและอย่าโลภครับ เพราะความโลภของคุณคือเหยื่อที่มาเฟียยุคใหม่ต้องการมากที่สุด วันนี้เล่าเรื่อยเปื่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปในปีนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ